ขึ้นเลยนะครับ โซเชียลเดือดนะฮะ พม่า UK โทษไทย ส่งคนเถื่อนกลับต้นทางเท่ากับส่งกลับไปตาย ผมก็ถึงอธิบายความแล้วไงครับว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศไทยนะ ในเมื่อคุณถือพาสปอร์ต ถือสัญชาติเมียนมา ถือพาสปอร์ต ถือสัญชาติเมียนมา แล้วคุณหลบหนีเข้าประเทศไทยอ่ะ ทางการไทยจับมันก็ต้องส่งกลับเมียนมาไง แล้วคุณจะมาโทษประเทศไทยได้ยังไงล่ะครับ ไอ้พวกพม่า UK ครับ ได้ข่าวว่านัดกันประท้วงเลยนะ นัดการประท้วงเลยนะ นัดก่อม็อบนะ ในลอนดอนนะครับ ก่อม็อบที่ลอนดอนครับ เห็นไหม ที่ลอนดอนคือใครครับ SUG NUG ครับ ก็คือคนของอองซานซูจีครับ คือคนของอองซานครับ ที่ไปปักหลักอยู่ยุโรปอะครับ เห็นไหม นี่ไงครับ คือผลร้ายครับ สุดท้ายแล้วพวกนี้ก็โจมตีประเทศไทยครับ นะ พวกท่านทั้งหลายครับ อย่าไปมองว่าอองซานซูจีจะคิดดีกับประเทศไทยเรานะ อองซานมาประเทศไทยครั้งหนึ่งอ่ะ ตอนที่มามหาชัยอ่ะ สมัยก่อนนะครับ มาเรียกร้องประเทศไทยครับ ขอค่าแรง 400 บาท อองซานซูจีนะครับ ขอค่าแรง 400 บาทนะครับ แล้วถูกมินอ่องหล่ายยึดอำนาจ แล้วตอนนี้เป็นไงครับ เมื่อครั้งสมัยลุงตู่นะ ก็ไอ้พวกรัฐบาลเงา NUG นี่แหละ ที่มาโจมตีประเทศไทยอ่ะ เรื่องของการให้มินอ่องหล่ายใช้ คือประเทศไทยจ่ายค่าก๊าซค่าแก๊สให้กับพม่า ก็โอนเงินในธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทยใช่ไหม เสร็จแล้วรัฐบาลมินอ่องหล่ายก็โอนเงินต่อให้กับผู้ค้าอาวุธรายหนึ่ง ผู้ค้าอาวุธกับรัฐบาลมินอ่องหล่าย แม่งเอาประเทศไทยไปด่าไปประจานบน UN เนี่ย ก็คือไอ้พวกอองซานซูจีอะ จริงป่ะ เห็นไหม พวกมันมาปักหลักเคลื่อนไหวในประเทศไทยอ่ะ มาปักหลักเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศไทย มีนักพรรคการเมืองบางพรรคให้การอุ้มชูด้วย สุดท้ายมันก็ประเทศไทยไปปู้ยี่ปู้ยำครับ ดังนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าพม่าไม่ว่ากลุ่มไหนก๊กไหนก็ตามแต่ มันไม่เคยคิดดีกับประเทศไทยหรอกครับ ถ้ามันได้ประโยชน์มันก็ดีครับ ถ้าพม่ากลุ่มไหนได้ประโยชน์ พม่ากลุ่มนั้นก็ดี ดีแป๊บเดียวครับ พอไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมาปุ๊บ มันก็โจมตีประเทศไทยแล้วครับ เป็นไง กองทัพเรือของมินอ่องหล่ายเป็นไงครับ กองทัพเรือมินอ่องหล่ายก็ยิงเรือประมงไทยไงครับ เห็นไหม แข็งกร้าวใส่ประเทศไทยครับ พอประเทศไทยเนี่ย เอาหันมาร่วมมือสามประเทศไตรภาคีเนี่ย เป็นไงทีเนี้ย ไอ้พวกฝั่งของอองซานเนี่ยก็มาโจมตีประเทศไทยครับ นัดชุมนุมกันที่ลอนดอนครับ นะ แล้วก็ด่าประเทศไทยสาดเสียเทเสียนะครับ มาอ้างว่าประเทศพม่าไม่สงบสุข ประเทศพม่าไม่สงบสุข เราจะส่งคนเมียนมากลับไปประเทศพม่าได้อย่างไร อ้าว ก็มึงผิดกฎหมายในประเทศไทย มึงจะให้อยู่ยังไงล่ะครับ มึงลองถามตัวพวกมึงมั่งสิ พวกพม่าครับ ก็มึงผิดกฎหมายประเทศไทยอ่ะ แล้วมึงจะอยู่ ถ้ามึงอยากอยู่ มึงไปอยู่ศูนย์อพยพ ไปอยู่ศูนย์อพยพผู้ลี้ภัยสงคราม ไม่ใช่มาแปลงร่างกลายพันธุ์มาเป็นแรงงานเถื่อน ต่างด้าวเถื่อนในประเทศไทยอ่ะ ก็แสดงว่าพวกมึงไม่เคยเคารพกฎหมายประเทศไทยไง พอประเทศไทยบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทย มึงก็มาโวยวาย สารเลว ทำไมมึงไม่บอกว่าไม่ต้องมาประเทศไทยล่ะ เมื่อพวกมึงไม่มาประเทศไทย ก็ไม่ต้องถูกจับไง ประเทศไทยใจดีกับพวกมึงขนาดไหนแล้ว เข้าเมืองผิดกฎหมาย รัฐบาลก็ประกาศให้แล้วไม่ใช่หรือ รัฐบาลไทยประกาศว่าไงรู้เปล่า รัฐบาลไทยประกาศว่า ใครที่ลักลอบหลบหนีมาสถานะไม่ถูกกฎหมาย ให้มาลงทะเบียนไง มติ ครม. เมื่อตุลาคมอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเลย 30 ตุลาคมอ่ะ 30 ตุลาคมนะ เขาก็บอกแล้วว่าให้มาลงทะเบียน แล้วพวกมึงไปปะ พวกมึงไปลงทะเบียนไหม ไม่ พวกมึงก็ปล่อยข่าวกันเอง ถ้ามาลงทะเบียนในประเทศไทย เดี๋ยวข้อมูลของต่างด้าวก็จะไหลไปสู่มือของมินอ่องหล่ายครับ พวกมึงก็ไปหลอกกันเองอะ แล้วมาอยู่ประเทศไทยเป็นไง ไอ้สุรัตน์ว่าไงครับ มาออกเสนอหน้าสาระแนมาว่าไงครับ จะเอาค่าแรง 700 ถึง 1,000 บาท จะขอค่าแรง 700 1,000 บาทครับ มาประท้วงกันกี่รอบครับ คนพม่ามาประท้วงในประเทศไทยกี่รอบครับ ขอบัตรอะไรนะ ขอบัตรชมพูใบเดียวอยู่ในประเทศไทยอย่างเสรี มึงบ้าหรือเปล่า ก็เพราะ UNHCR นี่แหละ เข้ามากดดันประเทศชาติของผมเนี่ย เดิมทีบัตรชมพูเนี่ยเราก็บอกกันสอนกันมาตั้งนานแล้วว่าเป็นบัตรประจำตัวคนถิ่นที่สูง รอพิสูจน์สถานะ คือเขาเป็นคนไทยนั่นแหละ เขาเกิดในประเทศไทยนั่นแหละ แต่เขาได้บัตรชมพูเนี่ย เพราะว่าเขาตกสำรวจสำมะโนประชากร เขาอยู่บนป่าบนเขาบนดอยนู่นน่ะ การสำรวจสำมะโนประชากรไปไม่ถึง ไม่มีข้อมูลครับ เจ้าหน้าที่จึงได้ออกเซอร์เวย์รอบใหม่ครับ รอบใหม่ก็มาขึ้นทะเบียนบัตรชมพูไว้ครับ คนที่มีบัตรชมพูในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2522 เนี่ยนะ พอลูกออกมาลูกเขาเป็นคนไทยเลยนะ ลูกเขาเป็นคนไทยเลย พ่อแม่ถือบัตรชมพูแต่ลูกขึ้นสัญชาติไทยได้เลยอ่ะ ก็เพราะเรารู้แล้วว่าเนี่ย คนถือบัตรชมพูกลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนไทยแต่เขาตกสำรวจ และที่สำคัญเขาไม่มีความรู้เรื่องประเทศไทยเลย จึงเกิดโรงเรียนทางไกล จึงเกิดโรงเรียน ตชด. โรงเรียนทหารครับ จึงเกิดการศึกษาในป่าในเขาขึ้น พอลูกหลานเขาอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยปุ๊บเนี่ย เด็กๆที่เกิดจากกลุ่มบัตรชมพูที่ถือบัตรชมพูในประเทศไทยได้สัญชาติไทยเลยครับ เขาก็เป็นคนไทยทุกวันเนี้ย แต่ไอ้พวกพม่ามาจากไหนครับ เข้ามาทำงานครับ แล้วก็มามีปัญหานู่นนี่นั่นครับ พอไม่มีปัญหาสงครามในพม่า กลุ่มชาติพันธุ์สู้รบอพยพหลบหนีมา ลำพังการอพยพหลบหนีไม่มีปัญหาครับ แต่เริ่มมีปัญหาคืออะไรครับ คือไอ้พวก NGO NGO เข้ามาเสือก UNHCR เข้ามาแทรกแซง ก็เลยมากดดันรัฐบาลไทยให้ออกบัตรชมพู ให้ออกบัตรชมพูเพื่อเป็นบุคคลไร้รัฐ รับรองสถานะว่าเป็นบุคคลไร้สัญชาติ มึงเป็นคนไร้สัญชาติได้ยังไง ก็มึงเป็นกะเหรี่ยงฝั่งกะนู้น มึงเป็นไทยใหญ่ฝั่งกะนู้น คนไทยใหญ่รัฐฉาน คนกะเหรี่ยงเมียวดี คนกะเหรี่ยงพญาตองซู คนมอญมอละแมง คนมอญทวาย อย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆ มาบอกไร้สัญชาติ ไม่ครับ มันเป็นเรื่องของการสวมสิทธิ์สวมสัญชาติ โดยการรู้เห็นเป็นใจของกลุ่ม UNHCR ผมขอบอกเลยว่าไอ้ UNHCR นี่แหละ ร่วมมือกับ NGO บ้าๆ บอๆ นี่แหละ มาขับเคลื่อนกลายเป็นผู้อพยพโยกย้ายถิ่นฐาน อ้าว ถ้ามึงอพยพโยกย้ายถิ่นฐาน มึงก็ต้องอยู่ในศูนย์ดิ มึงมาอยู่เป็นสถานะคนแบบนี้ไม่ได้ในประเทศไทยไง รัฐบาลไทยแม่งก็ไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของไอ้พวก NGO กลัวมันประท้วง กลัวมันคว่ำบาตร แล้วมันก็คว่ำบาตรจริงๆ นะ ในสมัยลุงตู่อะ ไอ้เรื่องของการค้ามนุษย์ในกิจการประมง กิจการประมงครับนะ แม่งก็เอาภาพของว่าลูกเรือตังเกนะ แต่ก่อนเขาก็ไปเป็นครอบครัวไง พ่อแม่ลูกก็ลงเรือตังเกไปด้วยกัน พ่อแม่ลูกนั่งทำงานอยู่ในสะพานปลาคัดแยกปลาใช่ไหม แม่งก็มาถ่ายรูปนี่เด็กน้อย เด็กน้อยมานั่งคัดปลาสกปรกเน่าเหม็น ธุรกิจประมงไทยเนี่ย ค้ามนุษย์ ใช้แรงงานไม่มีมาตรฐาน ขึ้นเทียร์ 2 เทียร์ 3 คว่ำบาตรประเทศไทยในยุคลุงตู่ครับ ลุงตู่ก็เห็นแก่ธุรกิจประมงส่งออกไม่ได้ ก็เลยไปแก้กฎหมายครับ ก็เลยเกิด MOU ขึ้นไง ก็ต้องมาแก้มาตรฐานครับ แก้ออกมาปุ๊บ ทำไมถึงแก้ ก็ถ้าไม่แก้ปุ๊บ ไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย ไอ้ธุรกิจประมงก็ล่มสลายครับ ส่งไปไม่ได้ครับ ส่งออกไปที่ยุโรปไม่ได้ครับ เนี่ยมันใช้กลไกเนี่ยมาบีบคอเรา แต่พอมีปัญหางบประมาณค่าใช้จ่ายในประเทศไทยเป็นไง องค์กรไหนมันมาเห็นใจประเทศเราครับ มีไหมครับ UNHCR จ่ายเท่าไหร่ครับ นี่อเมริกานะ USAID เนี่ย องค์กรสนับสนุนทางการเงินโดยอเมริกันเนี่ย เขาประกาศยุติ เขาประกาศตัดขาดตึ้มตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่ 30 มกรามาแล้ว นะ ศูนย์อพยพต่างๆ ไม่มีเงิน ปิดโรงพยาบาล ไม่มีค่าอาหารการกิน ไม่มีค่าใช้จ่าย ไอ้ตัวแทน NGO กูเห็นมึงอะเปิดแลบเลย กูเห็นมึงปิดสำนักงานหนีเลย ปิดโรงพยาบาลหนีเลยครับ เพราะไม่มีเงินเข้ามา แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้กับประเทศไทยกูเนี่ย จนคุณหมอเบียร์เนี่ยนะ คุณหมอเบียร์แสนสวยเนี่ย ถึงออกมาบอก โอ้โห ตายแล้ว ทำไมงานการดูแลคนป่วยมันหนักขึ้น แต่ที่มันหนักขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้น มันไม่ได้ดูแลคนไทยอะ ไปดูแลคนพม่า หมอเบียร์ถึงบอกว่ากูจะลาออกแล้ว กูไม่อยู่แล้ว บุคลากรทางการแพทย์ก็หนักครับ เจ้าหน้าที่พยาบาล คุณหมอคุณพยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนี่เหนื่อยกันครับ รักษาไปให้เป็นให้ตายครับ แม่งก็เบิกเงินไม่ได้ครับ ไม่มีตังค์จ่าย แล้วก็หลายๆ เหตุครับ มาคลอดลูกในประเทศเรา บนผืนแผ่นดินเรา คลอดลูกเสร็จแม่งหนีครับ ทิ้งลูกตัวอ่อนไว้ครับ ในโรงพยาบาลครับ ทิ้งไว้ครับ แล้วประเทศไทยจะทำไงอ่ะ ถึงจะมีงบเลี้ยงดู ประเทศไทยก็ต้องเอาเด็กนั้นไปขึ้นสูติบัตรไทยก่อน เพื่อจะให้มีรหัสเลขกลุ่มหัวศูนย์ ไอ้กลุ่ม 890 เนี่ย 890 เนี่ย เพื่อจะเบิกครับ เพื่อจะเบิกค่ารักษาได้ สุดท้ายก็เบิกไม่ได้ครับ นะ เห็นไหม เบิกก็ไม่ได้ครับ ก็ติดคาราคาซังอยู่ทุกวันนี้ฮะ.